จะมาเล่น มดกินทุกอย่าง แต่ผมตั้งชื่อ ให้เกมนี้ละกันว่า สงครามมด เพราะว่าเราก็ต้องสู้กับไอ้มดฝั่งอื่นด้วย อ่ะเอาง่ายๆกิน กิน กินไปเรื่อยๆ ขวา เอา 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 เอาเอาเอา ขวาอ่ะขวา
อยากจะให้มีนายกชั่วคราวภายใต้เงื่อนไขของการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็ยุบสภาค่ะ เรื่องนี้รองโฆษกพรรคเพื่อไทยบอกว่าการเลือกนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ไปสู้กับมดตัวอื่น
และต้องมาจากบัญชีรายชื่อของ
นี่จ้ะคอยจะกินเจ้า
เอาไว้กับกกตเท่านั้น
มดกินทุกอย่าง
ซึ่งปัจจุบัน
มันก็กินทุกอย่างนั่นแหละ
หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว แต่ก็ยังมีรัฐมนตรีรักษาการที่สามารถทำหน้าที่ได้แทนเต็มอำนาจ แล้วก็มั่นใจว่าศาล
อ่า
วินิจฉัยในทางที่เป็นคุณกับนายกแพทองธารแน่นอนนะคะ
อืม
นอกจากนี้ก็ยังยืนยันเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ค่ะเก็บปลาหมึกโหนขอจะเล่นเกมนี้กับ
ผลในทางปฏิบัติให้ได้มาก
รูปคลิปอยู่เลยออกไป
ส่วนเรื่องของต้องบอกเลยนะว่า จุดตั้งต้นประเด็นที่มาที่เพื่อไทยสะดุดขาตัวเอง คือคลิปเสียงเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นประเด็นมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องบอกคะแนนเนี่ยโอ้โหรูดมหาราชในขณะเดียวกัน
ใครเนี่ย
ทางพรรคประชาชนก็
ไหน
ไปอยู่ที่
มดฟ้า
46แต่ถ้าคะแนนคุณเท้งธนพงษ์เองอันนี้ของอ้างของนิดาโพลสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะอาจจะ
บอนไซ มันนี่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  โอ้ อุตส่าห์อัปเกรดพลัง
ขึ้นมานิดเดียวแต่ของถ้าเป็นคะแนนพรรค
วูบี้จะชนะอู้
มาดูฮะกรณีตั้งต้นที่เป็นจุดเปลี่ยนการเมืองไทย
วูบี้ต้องชนะ วูบี้ต้องชนะไม่รู้นะว่าพูดถูกไหมอะ ไป มา
ไปแจ้งความฮะที่กองบัญชาการ
เออ
บอกให้ดำเนินคดีกับนายกแพทองธารชินวัตรกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหมวด3ผิดต่อความมั่นคงของภายนอกราช
มา โอ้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 
120ถึง
โอ้โอ้โอ้
128กรณีคลิปเสียง
จะมาให้กินอาหารเหรอ
แล้ววันนี้ครับ
จะมาเป็นอาหารเหรอจ๊ะ หรือจะเป็นอ่ะอ่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจ
เออเออเออ
รักษาราชการแทน
โอ้โอ้โอ้
เป็นคณะพนักงานสอบสวน
โอ้
กรณีที่เขารับแจ้งความมาซึ่ง
อัปเกรดผมจะเน้นอัปเกรดไปที่ เรื่องการกัดนะครับ ผมเล่นก่อน แล้วผมก็อัปเกรดไปแล้วรอบหนึ่ง
คณะพนักงานสอบสวนชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ผู้สื่อข่าว
เอ้ย เอาเป็นโจมตีดีกว่า เออเนี่ย ตอนแรกผมเอากิน นึกว่ามันเป็นอันเดียวกัน เอาโจมตี damage
แบบเนี้ยซึ่งจากการสอบปากคำ
เอ้ย อ๋อ อันนั้นคนละเครื่อง
สื่อมวลชน
เพิ่งนึกได้
กันบอกว่าการสนทนาของนายกมีผล กระทบต่อความมั่นคงของราชอาณาจักรจึงไปแจ้งความ
นี่
อันนี้ก็เป็นตามขั้นตอนคดีครับ
อู้ อู้
พนักงาน
แมงมุม
สอบพยานเพิ่มแล้วก็
ผมชอบผมจะเอาไปล่อตาล่อใจพวกนั้น
หาหลักฐานต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงต้องตามกันแหละคุณผู้ชมครับว่าประชุมแล้วเนี่ย
มันคืออาหารที่ดีที่สุดอ๋อ
ทิศทางการทำคดี
อยู่นิ่งๆดิ
มันจะเป็นแบบไหนอย่างไรแล้วก็ เขาผู้ต้องหาเนี่ยจะไวแค่ไหน
เฮ้ยแมงมุม แมงมุม
ค่ะขณะเดียวกันคุณผู้ชมพอพูดถึงประเด็นเรื่องของคลิปเสียงที่มันเป็นต้นเหตุเป็นต้นเรื่อง
เอาแค่ น่องเดียว
ฮะ
ของเรื่องราวความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ
มาเอาแค่เดียว มานี่ ไม่ใช่อัดนะ
มุมของอาจารย์ชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็บอกว่าตอนนี้
ฮะ เติม แปลกๆนะ ได้กินทำแม่งทำแม่ง
มันยังไม่ใช่กระบวนการที่มันถึงที่สุดแล้วนะแต่ว่า
มานี่มานี่ ตัดขาตัดขา
มันอยู่ในกระบวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ตัดขาตัดขา เย่อูบี้ชนะเย่
ศาลเนี่ยไม่ได้ ขาดดังนั้นนายกเนี่ยยังมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาได้แล้วก็บอกว่ามันเป็นขั้นตอนกระบวนการที่สามารถจะชี้แจงทำความเข้าใจกันได้
ตัดขา อ้าวจะมากินกู แล้วผมก็ตาย
แล้วถ้าหากเราไปดูเนื้อผ้าจริงๆเนี่ยนะ
อีกแล้ว
ต้องไปดูว่ามันเข้าข่ายจริยธรรมอะไรบ้าง
อีกแล้วขออัด 5 นาทีก่อนนะ
อาจารย์ชูศักดิ์บอกผมพูดตรงๆเลยนะ
แล้วมันเพิ่ง4 นาทีเอง
พูดแบบตรงกลางด้วย คิดว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้มีผิดจริยธรรมอะไรเลยส่วนฝ่ายรัฐบาลเองก็ยังสามารถชี้แจงทำความเข้าใจได้และกว่าจะไปถึงจุดที่
เอา ว่าแต่
บอกอ่ะก็คือกรณีที่ศาลจะวินิจฉัยออกมาเนี่ยถือว่าขั้นตอนอีกไกลนะคะ
ขออัด 5 นาทีก่อนนะ เดี๋ยวมาต่ออีก
คุณชูศักดิ์ยังพูดถึงเรื่องของดีลการเมือง
เป็นวิดีโอ
ระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยค่ะที่มีข่าวออกมาว่าไปนั่ง
เหรือมั้ง น่าจะเป็นวิดีโอได้
กินอาหารด้วยกันเนี่ยนะคะคือเรื่องนี้ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวว่าพรรคประชาชนจะยกมือสนับสนุนให้คุณอนุทิน
<coughs> เฮ้ย sugar apple sugar apple เอา
เป็นนายก รัฐมนตรีชั่วคราว
sugar apple โดนกัดเอา
โดยที่พรรคประชาชนจะไม่ร่วมรัฐบาลนะ
แหว
อาจารย์ชูศักดิ์ก็เลยบอก
ใบ
ไม่เชื่อว่ามัน